มาปู่มาเชือกแรกค่ะ <laughs> ปู่มาเชือกแรกเลยค่ะ คุณแม่นี่คุณแม่ปราง มาแล้วจ้าปู่ของเรา ปู่มาแต่เช้าเลย คิ้วเป็นไรอ่ะปู่ คิ้วเป็นไร ปู่มาแต่เช้าเลย ให้ลูกหลานหมานๆนะปู่เด้อ
ครับ
นะปู่ให้ลูกหลานขายดีขายหมดทุกอย่างเลยนะวันนี้ปู่
ไปแล้วครับ
ด้วย ปู่จ้า ปู่
เดินเด้อ
อ่ะ
เล็ก
แต่ให้นักคนนะ
อ่ะ
แต่ที่ให้ให้เราทำให้นักเปิด
รอบ
เออ
แปด
แล้วเป็นบาลอย
อ่า ไปแล้วครับ ลงลง ดู เอ้ย เฮ้ย
กินรอแม่ก่อนนะปู่ ให้ลูกหลานหมันมานขายดีขายหมดทุกอย่างเลย
เอาดิเอาเออ
บอกลูกสาวได้อายายแอนกันป้องอาจารย์เอาไว้
จ้าแล้วฮะ
ถอดถอยมันจะเข้า
โอ้ย
มันแก้วร้อยยี่สิบจ้า
ถอยปูถอย
โอ้สูง
เอาเลยจ้า
นี่ว่ะ
ไหน
รู้สิบ่พัก
ไปบอก เอาเนี่ยดิ
พักเจอกันโชย
ไปเฮ้ย
เออเออ เป็นเป็นทำไมนะ
เนี่ยไปเลยดิ
เออบ้านเลยบ้านเลย แต่น้องแก้บอกว่า อันเป็นเลยนี่
เออ ไปพูด หมดแล้ว
เดี๋ยว ไปก็ไม่ไป
ตัวหมดแล้ว
โจลงมาใส่ ไม่ก็แม่นะแค่นั้นโน้ตโจ
โจเลยคือแก
ตัวฟ้าไม่โจลงว่า
โจเราตีเราเรา
เอ๊ะไม่แก้พวกก็ให้จีก็ได้
โอ้ยแกมากอายุมาเดือนแล้ว
แล้วไอ้การอยู่ที่โบสถ์ เนาะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ ขายอยู่ที่ไหนหมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์จ้าคุณแม่ หมู่บ้านช้างค่ะคุณแม่ หมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์จ้า
เอาจานเอา
โอ้ยปะ อะ โอ้ย
ปู
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เสียงมากเลย
เพิ่มเติมได้นะคะ ปู่อายุเก้าสิบสองปีนะคะคุณแม่ เมตตาเอ็นดูเพิ่มเติมได้นะคะ
กูว่าเราพูดอ่ะ
วันนี้มีของหวานเหมือนเดิมค่ะคุณแม่
กูว่าเราพูดเฮ้ย
มีของหวานเหมือนเดิมนะคะ ถุงละยี่สิบ รวมมิตรรวมมิตรนะมีทุกวันก๋วยเตี๋ยวรวมมิตรนะมีทุกวัน มา
ปูแย่งร้านหมดแล้ว
เรา
ไม่เหลือเลยปูนะ
กินแต่กูกินไปได้ถูกแล้ว
ปูแย่งร้านหมดเลย
สวัสดีทุกท่านนะคะ คุณพ่อคุณแม่
ยี่ยี่ยี่ ก็ไปกะละมังตัวหรอก โอ้โหเรา จามโน่มา
เตรียมจกเขาละเตรียมจกเขาละอ่าอ่าอ่าทักทายกันนะเพื่อนรักเพื่อนรักนะ จกเขาแล้วจกเขาแล้วขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อยเออนะปองแปงนะ ขอเสียงแม่ กันเกลาหมานแต่เช้าเลยนะมาถึงก็หมานเลย เดี๋ยวนะคะคุณแม่
เอาแล้ว
ขอบพระคุณคุณยายสายใจนะคะกราบขอบพระคุณนะคะ เมตตาน้องกันเกลาต้นสับปะรดหนึ่งกอง แล้วก็ วันนี้ให้คะแนนควานสามร้อยน้ำหวานสองร้อย น้ำหวานมารับคะแนนด้วยน้ำหวานแล้วก็มีผลไม้หรือหญ้าก็ได้นะคะ เดี๋ยวนะคะคุณแม่แป๊บหนึ่ง
นะ
ขอบพระคุณคุณยายสายใจ
โอ้ทำไมท้องใหญ่กว่าปู
แล้วคุยงานโจรอ่ะ เออ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะตาจ่องรับทรัพย์ก่อนตาจ่องสามร้อย
เอาสวัสดีหน่อยจังเรา
อ่าเมตตาปู่ด้วยนะได้ตาจ่องคนเดียว
ข้าวแล้วสวัสดีครับ
<laughs> อันนี้ตาจ่องหมานหมานนะคะตาจ่องหมานหมาน อ่าตาจ๋องหมานหมานป๋องแปงดูดูดูล้วงล้วงจกจก อ่าเดี๋ยวก่อนกันกล้าวรอคุณแม่ก่อนลูก
คุณแม่ก่อนเยอะแม่กินครับ
ใช่จ้ะเต
กินเยอะแล้ว
เมตตาป้อนปู่ได้นะคะป้อนป๋องแปงป้อนกันเกลาได้นะคะเดี๋ยวมอบนะคะคุณแม่เดี๋ยวเดี๋ยวรอน้ำหวานก่อนก็ได้ โอเคโอเคจ้ะเมื่อกี้อ่าโทษนะคะคุณแม่
ต้องมาแจ้งเลยไหมเขา
โอเคอ่ะป้อนป้อนเดี๋ยวเดี๋ยวนะเรื่องนี้ความจำมันเยอะแล้วมันอืดมากเลยปู่เคยมีแฟนไหมปู่เคยมีอยู่ใช่ไหมปู่
ครับผม
เดี๋ยวนะคะยังเขาแอปเขียวไม่ได้เลยแป๊บหนึ่ง แก้วหนึ่งแตงหนึ่งจานหน้าร้านใช่ไหมคะคุณแม่ ขอบพระคุณนะคะคุณแม่ฝนนะคะขอบพระคุณค่ะเทให้หน่อยยายใครแผนกเท
ไม่
มันแก้วมือทุ่งแก้วโป้งมือถุง
แก้วไปทุ่ง มันแก้ว
มันแก้วหนึ่งถุงแตงโมหนึ่งถุงจ้าจากคุณแม่ฝนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ <laughs>
แต่ไม่เตรียม ให้มันตุ้งไว้ให้มันตุ้งบอก
เออแตงถุงหนึ่งอ่าอ่าเทเลยตาใหญ่
มาลาดยาง
เอาเทฝั่งนู้นละอ่าปลาจำปามาแล้วจำปานะคะคุณยายเพิ่มทรัพย์ก็มานะคะวันนี้นะคะมีจำปามีเพิ่มทรัพย์มียายโดเรมอนนะคะมาท่านแรกเลยนะคะคุณยาย ขอบพระคุณนะคะคุณแม่จ๋าทุกท่านนะคะ เดี๋ยวมีใครบ้างนะหนึ่ง หนึ่งปู สองกันเกรา เออสาม โดเรมอน สี่เพิ่มทรัพย์ ห้าจำปา มีข้าวกล่องค่ะคุณแม่สามสิบกล่องนะคะคุณแม่หมู อาสิหกปปอ่าปป ลงรายชื่อเลยค่ะ วันนี้มีหน้าร้านนะคะหกบ้านนะคะตอนนี้นะคะ อันไหนจะเอ็นดูบ้านไหนช่องไหนเชือกไหนได้เลยนะคะอาตาจ่องรับทรัพย์ก่อนสามร้อย อาตาจ่องอายะอะไร อ่ะคุณตาจำปาเอาตังค์ให้ตาจ่องหน่อย วันนี้เขาหมานเขาหมาน ตาจ่องเขาหมาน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 
คิวนะบอก
อ่าสามร้อยจากคุณยายสายใจ
แล้ว อันละ
นะ
ยายเหมือนไว้
<laughs>
ยายมันมันน้อยจะมันเปลี่ยนเติม
เออ อ่าคุณยายสายใจนะคะให้ตาจ่องนะคะตาจ่องถ่ายคลิปกราบขอบพระคุณคุณยายสายใจเมตตาคะแนนให้น้องกันเกลานะคะสามร้อยนะคะ
ยายเลยไว้เด้อยาย
ขอบพระคุณคุณยายสายใจนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะรวยๆนะคะแล้วก็มีป้อนหน้าร้านนะคะวันนี้มีคุณแม่พนมพรคุณแม่รางวราคุณแม่ไมเวคุณแม่พลอยคุณแม่ฝนนะคะขอบพระคุณนะคะคุณแม่จ๋าวันนี้มากันสามเชือกแล้วนะคะสาธุบุญกับทุกท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงรวยๆนะแม่จ๋ากราบขอบพระคุณค่ะ อ่าป๋องแปงป๋องแปงจกปู่อ่าบุญเหลือมาแล้วบุญเหลือ อนุจะเข้าตรงไหนแตงโมเท่ากันใช่ค่ะคุณแม่หนึ่งร้อยทุกอย่างหนึ่งร้อยยกเว้นข้าวโพดกับมันแก้ว
เออเนี่ยจะกลัวเอาเนี่ยเอาแม่อย่าอยู่แม่
อ่าบุญเหลือบุญเหลือสวัสดีครับหน่อยลูกสวัสดีครับผม
ครับเลยครับแล้วรายงานตัว ดี
โอ้เสียงปูดปูด
ดี
<laughs> มาเด้อท่านไหนจะป้อนหน้าร้านนะคะ
เออไอ้ไม่โน่ไอ้เออไอ้แรกเพื่อนโน่ไอ้เด็กกูโน่
วันนี้มีอยู่สี่เชือกนะคะ เอาค่ะต้องจ่ายยังไงคะคุณแม่รับอะไรบ้างคะเดี๋ยวปอแจ้งรายละเอียดนะคะหรือคุณแม่นี่นะคะ ตามนี้เลยคุณแม่แคปเอ่อ แคปนี้ไว้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะคุณแม่จ๋าแคปเอ่อ คึกคักแต่เช้าใช่นะคะ วันนี้มากันเยอะเลยแต่เช้า คุณแม่จ๋าเอาข้าวให้พ่อตีค่ะ <laughs> พ่อตีพ่อตีมาได้คะแนนคุณแม่มอบข้าวให้พ่อตีจ้าขอบพระคุณค่ะ พ่อตีขอบพระคุณคุณแม่หมูนะคะ เอาข้าวให้พ่อตีขอบพระคุณค่ะ เทแตงสี่ก่อนคุณแม่พนมพรนะเทแตงขอบพระคุณค่ะ อาตาสมนึกเทเท แตงโมสี่ถุงขอบพระคุณคุณแม่หมูด้วยนะคะเมตตาข้าวนะคะ
แตงโมสี่
ให้ตีน้อยนะคะตีน้อยตีใหญ่
แตงโมบ่
ท่านลองทำไปก่อนนะพ่อ <laughs> แตงโมสี่ถุงนะคะขอบพระคุณค่ะคุณแม่หมูนะคะหนึ่งกล่อง ข้าวข้าวยังข้าวยังไม่มาเด้อคุณแม่ข้าว ตอนนี้เจ็ดคุณเหลือนะคะ มันแก้วจิกมันแก้วแล้วนะคะ คุณแม่จ้าคุณแม่ขอบพระคุณคุณแม่หมูนะคะ กันเกลาซอยซอยมันแก้วไปแล้วนะเมื่อกี้ อันไหนอยากจะเป็นเจ้าภาพนะ โอ้สาวกันเรานะ น้องเจ้าบอกว่าหนูอดใจไม่ไหวหนูหิว
ไปไม่ไหวแล้ว
มาเด้อนะคะของแต่งจะไปป่าแล้วนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะแม่ขอบพระคุณคุณแม่มีนาจ้าแม่จ๋าครับอ้าวส่งกระมังให้ใครลูกอ้าวเดี๋ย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 วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจใหญ่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อ้าวป๋องแปงป๋องแปงขออีกขออีกขออีกได้ไหม ขออีกได้ไหม <laughs> ป๋องแปงขออีกแล้วนะคะเอ็นดูลูกสาวเพิ่มเติมได้นะคะขอบคุณค่ะ อามันแก้วสองแคนสองคุณแม่นะคะสะสีทรขอบพระคุณค่ะอาเทหน่อย แก้วสองแคนตะลุบสองจ้าอาลากกระมังอ้าวอ้าวแย่งกันแล้วอ้าว อ้าว แคนสองแก้วสองนะคะนี่คุณยายเพิ่มทรัพย์นะคะเทหน้าร้าน เอ็นดูได้นะคะ วันนี้น้องช้างมากันสี่เชือกแต่ว่าควานควานที่ไม่ได้เอาช้างมานะคะมี มีอีกสามบ้านนะคะเป็นเจ็ดบ้านเลยนะคะวันนี้เนาะไม่เทให้ยายเขาเทยายไปเจ็บมือหรือเปล่านะ เออ นี่คุณยายอาสาเทนะคะยายพังเพิ่มทรัพย์นะคะ ฝากเอ็นดูยายยายของเราได้อันนี้ยายโดเรมอนนะคะมามาบ้านแรกเลยยายโดเรมอน
บัวอ่อนบัวหรอกกี่อะไรแน่นอน แย่แน่นอน
ก็หอมก๋วยเตี๋ยวหอมกระเทียมเจียวฮะ ฮะถ่ายแล้ว
ก่อนกินก่อน
เดี๋ยวมาเอาข้าวด้วยเด้อ
ไอ้นี่ครับเพลงเพลงเราจะได้มั้ย
ค่ะ
เออใส่กระมัง
อ่าแตงโมให้น้องช้างที่อยู่ตรงนั้นให้ควานคนละร้อยเย้ <laughs> อ่าควาน ควานควานเอาช้างที่ช้างไม่ได้มาด้วยไหม
ภาพแข็งแรงนะครับ
<laughs> ขอให้ช้างพังพลายทุกช้างมีอีเวนต์เยอะๆสาธุนะคะคุณแม่ ควานที่ไม่ได้
แค่
<coughs> เดี๋ยวนะแม่
ก็เอาเรื่องความ ตี โดยเพราะเรื่องอย่างยัดไปได้
ควานทุกคนอะควานทุกคนด้วยอะควานทุกคนมีกี่คนนะคะ
ครับ ด้วยนะครับกินให้ยิ่งได้เยอะๆนะครับ
ควานมีกี่คนควานมีกี่คนออกมาเร็ว
วันนี้กี่คนหรือบ่
อะควานมีกี่คนอะเทแตงก่อนสี่ถุง อันนี้นะคะออเดอร์นะคะจากคุณแม่นันทิกานะคะ อ่าแม่ นับนับควานกี่คนทั้งหมด แม่ให้คนละหนึ่งร้อย
ห้าหก
เอาสี่กล่องนะคะน้องขวัญโอเค
ห้าหกเจ็ด แปด
ควานที่อยู่กี่คนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะคุณแม่ เออมาวะออกมาออกมาออกมายืนออกมายืน ออกมายืนกันแล้ว
กี่ถุงในแกโม แกโมกี่ถุง
เอาแตงโมสี่ถุงเทก่อนเทก่อนนะคะเดี๋ยวบ้านคะแนนแป๊บหนึ่งเขียนออเดอร์ก่อนนะคะแก้วหนึ่งนะคะ สับปะรดหนึ่งนะคะแคนหนึ่ง น้องขวัญนะคะจากคุณแม่แนนแนนข้าวสี่
ไอ้ยี่แปะ
ข้าวสี่
สี่ถุงบ่
สี่ถุงแตงแตงสี่ถุงนะคะ แตงสี่ ข้าวสี่นะคะคุณแม่แนนแนน อาควานออกมาสิควานกี่คน อ่าคุณแม่นะคะจากคุณแม่
คุณเรียกคุณเรียก
คุณแม่นัทนัทธิกานะคะคุณแม่นัทธิกา
เอ๊ะน้องรวยเราเพื่อรายงานตัว
อ่ากี่คนเอาออกมารับออกมารับเดี๋ยววันนี้วันนี้คะแนนพร้อมมากเลยนะ อ่ากี่คนมารับมารับตังแล้ว อาตาหนึ่งอันนี้นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ไอ้ เนี่ยเจ๊ใจ
เก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ่ะ
เจ๊ใจอะไรดูนะ
ทั้งหมดเก้าคนค่ะคุณแม่คุณแม่นัทธิกานะคะทั้งหมดเก้าคนนะคะกราบขอบพระคุณนะคะสาธุบุญด้วยนะคะเก้าคนมีคุณยายเนี่ยนะคะได้กันทุกคนเนาะมีจำปาโดเรมอนนะคะเพิ่มทรัพย์นะคะนี่นี่คุณยายเพิ่มทรัพย์ได้กันทุกคนนะคะ อ่าคนละหนึ่งร้อยว้าวตีน้อยหมันหมันนะวันนี้ <laughs> เอาหมันหมานะลูก <laughs> อ่าคุณยายรับอ่าคุณตาอ่าถ่ายให้เห็นหน้ากันทุกคนอ่าออกมาให้เห็นนี่คุณตาอันนี้คุณตาโดเรมอนไหนอาตาโดเรมอน
ถามล็อกอยู่บนเลย
เออถ่ายไม่เห็นคุณตานะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่นัทธิกานะคะเมตตาแจกคะแนนให้ควานนะคะคนละหนึ่งร้อยแล้วก็ป้อนผลไม้หน้าร้านนะคะอนุโมทนาสาธุบุญกับคุณแม่นัทธิกาด้วยนะคะแม่จ๋าสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะ สาธุสาธุค่ะอ่ะขอเสียงหน่อยเร็วอ่ะเด็กๆขอเสียงหน่อยลูกขอบคุณคุณแม่ก่อนเลยขอบคุณคุณแม่นัทธิกานะคะขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณนะแม่จ๋ากราบขอบพระคุณค่ะ